มาแล้วครับขบวน 532 นะครับ วันนี้เป็นวันที่2ครับเมื่อวานก็วิ่งวันนี้ก็วิ่งนะครับ ได้ QSY 5240 นะครับทำขบวนกลับนะครับ กำลังจะผ่านสถานีบ้านไผ่นะครับ วันนี้นี่รถสินค้ามาเกือบครบนะครับ ขาดแต่ 557 ตัวเดียวนะครับ เมื่อเช้านี่ก็ 531 555 559 นะครับ 535 นะครับ ขาด 557 ตัวเดียว 557 นี่ไม่วิ่งเป็นอาทิตย์ 2 อาทิตย์แล้วมั้งครับ ผ่านบ้านไผ่ไปแล้วนะครับ